你好，你们要什么？
Wow.
我要一杯咖啡，你要什么？
我不喝咖啡，我要一杯茶。
我要一杯咖啡，一杯茶。
อายุพี่มากแต่ว่าพี่ยังอร่อยอยู่ พี่ยังอร่อยอยู่
Nice.
多少钱？
48块钱。
没有钱，怎么办呢？
去吃咖啡杯吧。
โหยหาความรักความเมตตา
3 2 1เริ่ม 2 1ไป โอเคเดินอ่ะ เรียก โอเค เริ่ม
48块钱。
多少钱？
2 1ชนแก้ว เออดื่มดิ้งดื่มดิ้ง
我要一杯咖啡，你要什么？
อย่าเพิ่งนะเราซื้อเซ็ตแสงก่อน โอเค3 2 1เริ่ม
我要一杯咖啡，一杯茶，多少钱？
โอเค พร้อม3 2 1นะขอปรับแสงก่อน โอเค3 2 1 3 2 1